สดชื่นกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางบาสเกตบอล NBA ที่วางให้ในครอบครัวเมื่อวานนี้ สาม ทีมหักปากกาเซียน สดชื่นหวานฉ่ำและยำใจตัวเน้นตัวเต็งตัว วี ไอ พี อย่างทางด้าน New Orleans Pelicans ได้ ซี เจ มัคคลัมต้องมาเหนื่อยในช่วงต่อเวลาพิเศษ หลังจากที่จะเอาชนะในช่วงเวลาปกติอยู่แล้ว แต่มาสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ ก็เกี่ยวหัวใจจะวายได้ ซี เจ มัคคลัมซัดสามคะแนน สาม ลูกในช่วงต่อเวลาพิเศษ พาทีมนะครับเอาชนะซาคราเมนโตคิงไปได้ และอีกหนึ่งตัวให้ลองยูทาห์แจ๊สถึงแม้ว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ แต่สุดท้ายครับตัวเองแพ้ไป แต่แพ้ที่แบบได้เงิน ผมเสียดายนะครับที่แจ๊สไม่ชนะอยากให้คลิปเปอร์มันแพ้ และอีกหนึ่งคู่นะครับให้ไปสกอร์ต่ำ Golden State Warriors ก็สดชื่นกันไปกับแนวทางที่วางให้ ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวด้วยกันไผ่ทรีพ้อยต์การันตีความสดชื่นอยู่แล้วสำหรับช่วงนี้นะครับบาส NBA เนี่ยจะพักกันประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ จะกลับมาแข่งอีกทีก็ประมาณเช้าวันที่ ยี่สิบ นะครับ จะเป็นเลเกอร์เจอฮอร์เน็ตในช่วงนี้ครับลีกท้ายกับทางด้านออลสตาร์ในช่วงที่จะถึงนี้ แต่ผมก็ไม่ได้ลืมครอบครัวไม่ได้ลืม เอฟ ซี หน้าช่องครับ ก็จะมีบาสทั่วทุกมุมโลกครับมาฝากกัน วันนี้นะครับบาสที่ผมคัดสรรมาให้เนี่ยจะเป็นคู่ไหนนะครับ มาติดตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับ ใครที่ต้องการแนวทางบาสเพิ่มเติมปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ ไม่อยากพลาดแนวทางบาสเกตบอลดีๆในแต่ละวันมาเป็นครอบครัวด้วยกันลองเปิดใจเข้ามาใครเป็นคอบาสไม่ว่าจะเป็นบาส NBA ถ้าปิดฤดูกาลไปแล้วก็ยังมีบาสทั่วทุกมุมโลกครับที่ผมจะคัดสรรมาให้คอบาสไม่ควรพลาดไผ่ทรีพ้อยต์บัญชาเกมลุกภายในครอบครัวอยู่แล้วสำหรับวันนี้ครับหนึ่งคู่ที่ผมคัดสรรมาให้เนี่ยเป็นบาสเกตบอลฟินแลนด์ลีกแข่งขันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าบ้านอย่างโคโวโคโวล่านะครับ วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแทมเพอรีนพิลินโตคู่นี้นะครับเป็นทางด้านทีมเยือนนะครับ แข่งมาสองเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านทีมเยือนครับทำผลงานได้ดีกว่า สามารถเอาชนะได้ทั้งสองเกม แต่นะครับวันนี้เนี่ยทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างโคโวล่านะครับมาเป็นต่ออยู่ประมาณ สี่จุดห้า ห้า แต้มตรงนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ หก แต้ม ตอนนี้ครับมีการปรับลงมาเหลือ สี่จุดห้า แล้วก็ ห้า แต้ม คู่นี้เรทใกล้เคียงกันผลงานใกล้เคียงกันครับในช่วงฤดูกาลปกติ แต่ถ้าจะเลือกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ วันนี้ขออนุญาตเชื่อเรื่องราวของสถิติแล้วกันนะครับ เพราะว่าทีมเยือนอย่างพิลินโต้เนี่ยคืออันดับหนึ่งของตาราง ถึงแม้ว่าฟอร์มเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะ ก็เชื่อว่าวันนี้นะครับทางด้านทีมเยือนเนี่ยถ้ามันจะแพ้นะครับ ก็คงจะแพ้ไม่เกินแต้มต่ออย่างแน่นอนครับ ขอให้ลองที่ทางด้านทีมเยือนอย่าง แทมเพอรีนพิลินโตในรอบ ห้าทุ่มครึ่งได้เลย ใครอยากได้ทางเพิ่มเติมให้มากกว่านี้นะครับ คอบาสไม่ควรพลาด แอดไลน์มาที่ แอท พี เอ ไอ เจ็ด ได้เลย ใครที่ตามผมในวันนี้ครับ ขอทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในช่วง All Star สวัสดีครับ